วันนี้พบกับ LP Phone Service ตามเคยนะครับ วันนี้ จะมาให้ดูเครื่องนะครับ mini oscilloscope component tester นะครับ ตัวนี้สามารถวัดเทียบบอร์ดนะครับ บอร์ดดีกับบอร์ดเสียนะครับ แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆนะครับ C short นะครับ C leak นะครับ ซึ่งสามารถวัด C leak ได้นะครับ ซึ่งต่างจากมิเตอร์นะครับ ไม่ต้องจำค่าตัวเลข วัดดูได้จากรูปนะครับ จะขึ้นเป็นรูปเป็น character เดี๋ยวเราจะมาวัดเทียบ นะครับ เครื่อง J7 พัดนะครับ ว่า ตัวหนึ่ง ระบบชาร์จเสียอีกตัวหนึ่งปกติ นะครับ มีบอร์ดมาลองให้ดู เครื่องตัวนี้สามารถตรวจสอบการสื่อสารระหว่าง หน้าจอทัชสกรีนกับ IC ทัช นะครับของแต่ละรุ่นได้ วัดลาย ตัวคิตตันนะครับ คิตตันการสื่อสารของ iPhone นะครับ การสื่อสารระหว่าง CP ระหว่าง IC นะครับ ว่ามีการสื่อสารกันไหมนะครับ แต่จะไม่ละเอียดเท่า ออสซิโลสโคปตัวใหญ่ เพราะว่าตัวนี้เป็นราคามันถูกกว่านะครับ ท่านใดสนใจสั่งประกอบได้นะครับ เดี๋ยวประกอบให้ได้ นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูวิธีการวัดกันนะครับ เดี๋ยวจะสาธิตการวัดว่ามันเป็นยังไง เรามาวัดกันนะครับ จากบอร์ดดีนะครับ สามารถตรวจสอบระบบชาร์จ นะครับ โดยไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ ใช้ Dockfix เราก็เสียบ Dockfix เข้าไป นะครับ โดยจะมีโพบ เหมือนสายวัดมิเตอร์นะครับ2อัน ซึ่งต่อจากกล่อง Component Tester นะครับ โดยเราจะดูรูปร่างการวัดว่า รูปร่างเครื่องดีเป็นยังไง เทียบกับ เครื่องที่เสียนะครับ อันดับแรกเราก็หาขากาวก่อน นะครับ ถ้ามันช็อตขากาวถ้าต่อถึงกันแสดงกราฟจะเป็นเส้นตรงนะครับ เหมือนตัวนี้ ท่านดูที่จอนะครับดูที่จอลักษณะกราฟนะครับ แล้วเราก็วัดจุดนะครับเทียบตรง dog flex นะครับ เนี่ยครับ ถ้าต่อถึงกัน ถ้ากาวมันจะต่อถึงกันช็อตจะเป็นเส้นตรงในแนวตั้งนะครับ short circuit นะครับวงจรช็อตจะเป็นเส้นตรงในแนวตั้งแต่ถ้า ตรงอย่างนี้ก็คือไม่ต่อ ไม่มีการต่อทางไฟนะครับคือขาด เปรียบกับมิเตอร์ก็เป็น OL นะครับ เรามาเริ่มกันขาที่1เป็นขากาวนะครับ กับขาที่2นะครับรูปจะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ถ้าเป็นลักษณะนี้ไม่เสียนะครับ ขาที่1กับขาที่3นะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้ character จะเป็นอย่างนี้มันก็จะต่ออุปกรณ์ต่างๆ L C นะครับไดโอดนะครับ ตัว ต้านทานนะครับมันก็จะเป็นออกมาลักษณะนี้ นี่คือเครื่องปกติครับ เหมือนกันนะครับ ข้อ1กับข้อ3ข้อ1กับ4เหมือนกันนะครับ1กับ5นะครับจะเป็นลักษณะอย่างนี้ เราจำง่ายกว่าตัวเลขครับรูปลักษณะนี้ คือปกตินะครับ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องที่เสียกัน บอร์ดที่เสียเนาะ ตัวนี้ระบบชาร์จเสียนะครับ ตัวนี้คือระบบชาร์จเสียมีปัญหา เหมือนเดิมนะครับ1กับ9นะครับ ต่อนะครับ ช็อตปกตินะครับ ขั้ว1กับ2นะครับ ไม่ขึ้นนะครับ ไม่ขึ้นอะไรเลย ตัวเมื่อกี้ขึ้นนะครับเครื่องดีขึ้น เครื่องนี้ไม่ขึ้นอะไรเลย ตัวที่เสีย ขั้ว1กับ3ก็ไม่ขึ้นนะครับ1กับ4ไม่ขึ้น ส่วน1กับ5ขึ้นปกตินะครับลาย5นี่ปกติ นะ หรือเราจะทดสอบ ตัวพวก capacitor นะครับ หรือ L นะครับ ตัวนี้จะเป็นคาปานะครับถ้า C ปกตินะครับ กราฟจะตั้งฉากอย่างนี้นะครับเป็นโค้งๆนะครับจะเล็กจะใหญ่ เราสามารถขยายได้ นะครับถ้าให้มันเล็ก ถ้ามันเล็กไปเราก็ขยายลดโวลต์ลงก็จะเป็น ตัวใหญ่ขึ้นนะครับ ถ้าตัว C นะครับจะเป็นวงกลม ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ L นะครับ ถ้าเป็น L จะช็อตนะครับ สามารถปรับเล็กปรับใหญ่ได้นะครับ ถ้า C leak นะครับเราสามารถวัดได้ C leak C leak มันวงกลมจะเฉียงเฉียงนะครับ วงกลมมันจะเฉียงเฉียง ถ้ามันเล็กไปเราขยายได้ครับ สามารถขยายได้ ตัวนี้สามารถวัดกับขั้วได้ไม่มีฟิกตายตัวเหมือนมิเตอร์นะครับ ไม่เหมือนเราวัดค่าไดโอดนะครับ นี่ L ตัวนี้ก็ช็อตนะครับ C ตัวนี้ช็อต เส้นตรง ส่วน C ตัวนี้ ไม่ช็อตนะเดี๋ยวเราดู C ตัวนี้ไม่ช็อตนะครับ วันนี้ไม่ได้เอากล้องมานะเลยไม่เห็น เลยไม่ได้ถ่ายอุปกรณ์ให้ดูไดโอด ต่อกับ C ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สามารถวัดซ่อมอุปกรณ์ได้ครับ วัดลายชาร์จได้ ตรวจเช็ค แพจอแพชาร์จนะครับ ตัวหนึ่งต้องไปจับกาวนะครับ นี่ วัดค่าไดโอดได้เหมือนกันนะครับ นี่ค่าไดโอด เราสามารถไม่มีวงจรสามารถเทียบกับบอร์ดดีได้ นี่เริ่มไม่ค่อยดีนะครับค่าไดโอด จะเฉียงเฉียง ตัวนี้ช็อตตัวนี้กาว นะครับ นี่ก็ช็อต นี่ก็เฉียงเฉียงตัวนี้ค่าไดโอดปกตินะครับ ลองเครื่องนี้ขั้วเดียวกัน เดี๋ยวเรามาดู นะครับ ขั้วนี้การวัด นะครับ LED นะครับ จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ถ้าหางมันสั้นนะครับถ้ามันเล็กก็ปรับ ตัวนี้เป็นทัชสกรีนนะครับ หน้าจอทัชสกรีน นะครับ ไดโอดจะเป็นลักษณะนี้การวัดไดโอด สลับขั้วได้ครับ ไม่มีขั้วติดหมดนะครับเพราะมันเป็นไฟ AC นะครับ เดี๋ยววัดตัวต้านทานนะครับ นี่ ถ้า resistor จะเฉียงๆอย่างนี้นะครับ สามารถวัดไม่ต้องเปลี่ยนย่านนะครับวัดลายได้ว่าถึงกันไม่ถึงกันนะครับ นี่หาค่าไดโอดได้นะครับ ปกติผมก็ใช้ตัวนี้ วัดอยู่นะครับ test เครื่องแทนมิเตอร์ไปแล้วนะครับ ส่วนมิเตอร์วัดไฟจะใช้วัดว่าไฟมาไม่มา ตัวนี้สามารถ วัดลาย I2C ได้โดยไม่ต้องจ่ายไฟนะครับ วัดลายการสื่อสารได้โดยไม่ต้องจ่ายไฟ แต่เราต้องเปิดวงจร นะครับ โอเคนะครับ ก็สนใจ สั่งประกอบได้นะครับตัวนี้ ราคาทักมาถามกันได้นะครับ สนใจมาทักมาถามได้สั่งประกอบได้นะครับตัวนี้ สามารถถอดตัวนี้ออกนะครับแล้วมาวัดสัญญาณได้ นะครับ ถอดออก นะครับ แล้วใส่เป็นโผล่ ของ สโคปได้นะครับ แล้วก็ปรับนะครับปรับมาวัดเป็นสโคปธรรมดา นี่นะครับ สามารถวัดสัญญาณได้ นี่นะครับ เราปรับ ถ้ามันใหญ่ เราก็ปรับเล็กลง นี่วัดสัญญาณนะครับ ถ้ามันเร็วไป นี่นะครับสัญญาณ จะดูว่ากี่โวลต์นะครับวัดได้ เดี๋ยวเราไปตั้ง ให้มันโชว์นะครับ ได้ว่ากี่โวลต์คลื่นความถี่เท่าไหร่ เอาเลย เรากดกลับ นี่มันจะโชว์ตัวเลขขึ้นมานะครับ โชว์ตัวเลขขึ้นมา เดี๋ยวเราวัดความถี่กัน โวลต์พีค8โวลต์นะครับ โวลต์ RMS 2.8 2.9 Frequency 50 เฮิรตซ์นะครับ ตัวนี้เป็นไฟกระแสสลับไฟบ้านประมาณ 50 เฮิรตซ์ Duty 49% นะครับ สามารถหยุดดูคลื่นได้นะครับ ปรับความเร็ว ถ้ามันเร็วก็ปรับ นี่ถ้าสัญญาณการสื่อสารนะครับ ปรับได้